มันไม่ง่ายหรอกนะพี่น้อง เขาบอกว่ามันง่ายๆง่ายๆ อันนี้ผมชำชุดแรกนะ อันนั้นคือชำแบบ ควบแน่นอ่ะก็คือ เอาปักลงไปในทราย ในนี้นะ แล้วก็เอาถุงยางนี่หุ้ม ก็ตายไป เกือบครึ่งหนึ่งอะ ประมาณ10 อันได้สัก 6-7 อันเงี้ยพี่น้องเกือบ 40% 30% เลย อันเนี้ย เขาบอกว่า เอามาถึงก็ ตัดมาแล้วก็เหลา เรียกอะไร ขูดตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็จุ่มน้ำยาเร่งราก แล้วก็ปัก ไว้ อย่างเงี้ย ไว้ในร่ม เดี๋ยวมันก็ขึ้นครับผม พี่น้องดูเนี่ย พี่น้องดู มันตายเกือบหมดเลยนะพี่น้องเนี่ย ได้แค่สองต้นเองเนี่ยสองต้นได้สองต้นกันเอง เนี่ย เกือบ20กว่ากับ20ดู มันไม่ง่ายหรอกไม่ง่ายหรอกพี่น้อง แหมบอกว่ามันง่ายง่ายไม่ง่ายชำง่ายง่ายหมูหมู ยอดอะไรต้น กิ่งชะอม ผักละหมูหมูไม่หมูหรอกพี่น้องเห็นไหม พอเอาเข้าจริงๆตายเกือบหมดเลยนะพี่น้อง สุดท้ายมันไปได้ดีที่ควบแน่น ต้องควบแน่นทั้งหมดเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้อะไรก็ควบแน่นควบแน่น ไอ้ประเภท มันเดียวๆอย่างเงี้ยไม่มีอยากเสร็จเลยนะพี่น้อง เสร็จไหม อันนี้ผมถึงไม่กล้าเอาไปปลูกเนี่ย ผมไม่กล้าเอาไปปลูก ผมเลยต้องเอาออกจากถุงที่ทำคลิป พี่น้องกลับไปดู ย้อนหลังไปดูคลิปผมนะที่มันขึ้นตาเล็กๆเล็กๆขึ้นตาแบบนี้เล็กๆเล็กๆทั้งหมดเนี่ยนะ ผมต้องเอามาใส่ไว้อย่างนี้ก่อนเอามาชำแล้วเอามาลงดินอีกนะ จากที่หมักเอาไว้ในถุงเนี่ย เอามาลงดิน ให้มันแตกยอดเอาให้มันแน่นอนชัวร์เลยพี่น้องเวลาไปปลูกก็ เราจะได้มั่นใจว่ามัน <laughs> ไม่ตายอะว่าง่ายๆอะไม่ตาย เพราะว่า ถ้าอย่างเงี้ย อีกประมาณ2 สัปดาห์ รากมันก็จะอยู่ในเนี้ยเต็มแล้ว นะอันนั้นเราจะเอาไปปลูกแล้วผมถึงจะเอาไปปลูก นี่อันนี้น่าจะอันนี้มันมีแห้งข้างบนเนี่ย โอกาส ตายสูง ไม่รอด อย่างเงี้ยมันจะไม่แห้งพี่น้องสังเกตดูมันจะไม่แห้งนี่ไม่มีจุดแห้ง ไม่มีเห็นไหม อย่างเงี้ยโอกาสรอดอันนี้มีโอกาสตายแล้วเนี่ยพี่น้องดูมันเริ่มเฉาเลยใบเริ่มห่อแล้วมันมีรอยแห้งนี่ เริ่มแห้ง นี่ก็เหมือนกันมีแห้งตรงนี้ แล้วใบมันหุบไหมพี่น้องดูสังเกตใบมันหุบ ไอ้นี่ใบไม่หุบนะใบมันกลางเห็นไหมพี่น้องเนี่ยเห็นไหม มันไม่แน่หรอกนะพี่น้องอย่าคิดว่า มันแน่ มันไม่แน่มันมีโอกาสตายเหมือนกันนะพี่น้องเพราะฉะนั้น ทำอะไรต้องผมเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าต้องให้มั่นใจว่า อันนี้รอด 100% แล้วผมจะเอาไปปลูกไม่งั้นมันเสียเวลามากเลยนะพี่น้อง มันเสียเวลาเราน่าดูเลย เอาให้ชัวร์ไว้ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย